ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ พบกับผม Kamata Play นะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมากับทีมงานเดิมนะครับ เอาแนะนำตัวเหมือนเดิมที่เดิมแล้วนอนหมุนอะไรอยู่อะพี่น้อง โอ้แม่สาวน้อย
สวัสดีครับผมนิกาทีฟทีวีครับผม
ยิงทิ้งแม่งเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ก็หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ที่ผมกับโต้งนะฮะได้พยายามหนีออกจากมหาลัยนะฮะสุดท้ายก็ได้ขึ้นรถตำรวจนะครับ แต่ก็ไปได้ไม่ไกลนะครับ เจอสกัดดาวรุ่งนะฮะซอมบี้ตัวเดียวนะครับ และสุดท้ายนะครับชะตากรรมของเราสองคนก็ทำให้เราต้องมาอยู่ในท่อน้ำนะฮะเพื่อที่จะลุยต่อไป งั้นเราอย่ามารอช้านะครับนะฮะดูคุณโต้งเขาฟิตไปหมดแล้วนะฮะงั้นเราลุยกันเลย
<laughs>
โอเค นี่ก็เป็นท่อน้ำสาธารณะนะครับอ่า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 
โอ้น้ำอย่างใสเลยท่อน้ำนี่ก็
มืดเล็กน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่า มีกล่อง มีกล่อง มีกล่องก็อะไร มีกล่องก็ต้องกระทืบ แล้วเราก็ได้ระเบิด แต่ถามว่า เดี๋ยวขอลอง
ระเบิดเหรอไม่ใช่เงินเหรอ
ระเบิดอ๋อ มันต้องกดแล้วขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลง คือยังงงอยู่ว่าต้อง
ระเบิดกด F ฮะ
กด F อ๋อ โอเคครับ เห็นไหม
เราก็จะเปลี่ยนเป็นปืนก็หมุนลูกกิ้งเอา
โอเค อ่า เรามาลุยกันเลย
พี่หนู
เปลืองกระสุน เดี๋ยวตบด้วยด้ามปืนเลยเดี๋ยวก่อนนะมามา โอเค
เผื่อมันจะเหมือนภาคกันก่อนยิงสัตว์แล้วได้อันอัญมณี
ได้เนื้อใช่ป่ะได้เนื้อ
อัญมณีฮะ
<laughs> โอเค ลุย อ่าผมฟิตแล้วนะครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
Leon, Helena, we'll be at a contact when you're in there. I'll still be tracking your movements, but be careful.
เหมือนกับเราต้อง มา ทางของรถไฟ แล้วเราต้องคอยระวังที่แน่นอนทางนี้ไปไม่ได้ฮะ
โอ้ยไปแล้วใช่จากซอมบี้
อ่าข้างหน้ามีคนรอต้อนรับอยู่ เอ้ย มันโผล่มาอย่างนี้เลย กลางหมวก
อ้าว
มากันเยอะมากอ่ะคุณโต้ง
เราต้องกลัวด้วยเหรอครับฮะฮะฟันแม่ม
โอ
ตืบ้
ย นะครับ เราจะให้คุณโต้งลุยก่อนนะครับ เพราะคุณโต้ง เธอ โอ้ย
รถไฟมาฉันกระหลบค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้
โอ้ย
มันมีรถไฟด้วยอะโต้ง
โอ้ my god ดีแล้วครับผมจะได้เก็บไอเทมแบบไม่ต้องฆ่าใคร
อ้าว เราไปทางถูกไหมเนี่ย โอเค โอเคครับ
ถูกสิฮะ
เดี๋ยวเราต้องตาม โอ้ แม่สาวน้อยไปนะครับ
ไม่มืดจัง มืดมืด
ไม่ยอมไม่ยอม มืดมากเลยครับ
เอ้ย
โอ้โห
หมา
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 หมาแล้วฮะ
หมาหมาติดเชื้อ
หมา หมาติดเชื้อน่ากลัวกว่าคนติดเชื้ออีก ไม่สนแล้วยิงก่อนแล้ว
ไอ้หมาเวน เข้ามาดิแดกลูกซองครับหนูแดกลูกซอง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วด้านหลังอีกสองตัวระวังระวังระวังมาแต่ไกลเลยเฮ้ยอือหืออือหือ
ตายยัง โอ้ my god มาผมสู้ระยะข้างหน้าเองผมมีแอดเจนวิท
ตายตายไปตายไป
อ้าว
นี่ มีอะไรให้เก็บไหม เก็บให้หมด
อ่า
โอ้เมื่อกี้มีอะไร อ่ะเหมือนมีอะไรให้เตะ อ๋อนี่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 เจอของสวยงาม เตะหมดอะเตะหมด
เสียดายนะภาคนี้ไม่มีงู
โอ้เก็บครับเก็บเก็บให้หมดนะครับ โอเคโอเค
ไอ้หมาเวนเอ้ย
ไฟ แค่สวยงามฮะไม่ได้ช่วยให้สว่างอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรข้างหน้า
โอ้โห ไม่ค่อยเตรียมพร้อมเลยฮะ โอ้โห
เอาน้องคนธรรมดาดีกว่า
นี
ขอ่โทษขอโทษ
กลางหน้าผากกลางหน้าผากกลางหน้าผากนี่ เสียงเสียงอย่างนั้นไม่ดีแน่ๆเลยกดสเปซอาร์เออ
รถไฟมา
โอ้ โอ้ โอ้แม่สาวน้อย
ขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเราก็วิ่งรูทอย่างเดียว
ปาระเบิด ปาระเบิดย่างคนไปหนึ่งคนอ่ะคนเนี้ย
โอเคโอเคโอเค ฮะ
เกียมมาแล้ว
เราลุยต่อไปนะครับ
ไม่เกรียม
กระสุน อ่าได้พอยนะครับข้างหน้ามืดมากอ่ะ ถูกทางปะเนี่ย
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่อีกหกสิบเมตรนะครับ
ถูกทางนี้นะ
โอ้โหมีคนอยู่ตามทางแล้วก็ตรงนั้นน่าจะไฟช็อตแน่เลยโต้ง
อุ้ย โอ้
เห็น
แล้วไฟช็อตแล้วยังเดินมานี่เหรอ เอ้ยมันไม่ตาย
โอ้ย นี่เสยหน้าผ้าก
โอ เป็นผู้หญิงนี่ลำบากครับโดนจับกด
โอ้ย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 
โดนจับกดเพราะ ทำไมมันไม่ยอมตายอ่ะ
เคลียร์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 โอ้ย กลัวกลัวเข้าใกล้เพราะมันมันเป็นไฟด้วยไงโอ้โหพี่เคลี้ยงมาโอ้โห แม่นไปปะน้องนี่สวยงามสวยงาม ลุกสิลุกสิแม่นอนยิงซะงั้น leon เราจะอู้ขี้เกียจก็หัดดูสถานการณ์บ้างแน่ โอ้โอ้ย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 
ทางนี้ครับพี่ วิ่งไหน
ทิกแท็ก
เอาไปไหน
ทิกแท็กช่วยคุณได้ ขึ้นสิ leon อย่ารอช้า นี่ ถ้า
ประตูเล็กแค่นี้ผู้ชายเตะเดียวก็เจ๊งแล้วนะ
โอเคโอเคเปลี่ยนกระสุน
เฮ้ย
ข้างล่าง
เฮ้ยไฟฉายดับ
Line's out too.
โอ้โห
Almost blind here.
ไฟดับซะงั้น
โอ้มา
ข้างหน้ามีกล่อง
โอ้ยแม่งแม่งแม่งเอ้ย
ข้างล่างมีกล่องเราสนกล่องเราไม่สนช่วยคน
แม่งเอ้ย
ฮึบนี่ นี่เก็บของอย่างเดียว นะ เราก็เห็นแล้วเราก็มาที่เพื่อทำลายกล่อง นี่ โอเคโอเค
อะไรครับพี่ฮะฮะ
ไหนยังไม่รอดเหรอโอ้โหสวยงาม
ฮะ ไม่รู้ซะแล้วฉันนี่
ขอกระสุนหน่อย
เป็นหญิงถึก
อ่าคราวนี้เราไปเจอกันที่ไหนครับ ฮะ
นี่ไงคุณเอกเหรียญฟ้านี่ไง
ยิงเลยยิงเลย
ยิงดิเอาไม่โดน
อ้าวทำไมอันเมื่อกี้ยิงไม่โดนอ่ะอันนั้นอ่ะอันแรกทำไมยิงไม่ได้
ผมผมยิงไปแล้วอ่ะ
หรือว่าเราต้องเข้ารถไฟป่ะ
คุณเอกยิงไม่โดนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้มีสองฝั่งอ่ะโต้งโต้งว่าจะดีเหรอ
ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้แหละ
ใช่ใช่
ฝั่งรถไฟช็อต
โอเคนะครับ
รถไฟมาอีกแน่เลยอ่ะเฮ้ย
โอ้แม่สาวน้อย
โอ้โห
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่รถแล้วมั้งนั่นอ่ะ
โอ้โห
This is a nightmare.
โอ้นี่คือฝันร้ายคราวนี้พี่ว่ารถไฟน่าจะแยกฝั่งมาเราก็ต้องแบบ โอ้เอาช่วยตัวเองก่อนนะพี่น้อง
มาแล้ว
โอ้ย
อ้าว ผมโดนชนเออ คือมันไม่มีเป็นบาร์อาเหรอ
ไม่มีแล้วครับคราวนี้คือเราต้องวิ่งให้ถูกทางพี่ว่าพี่ว่าเราวิ่งทะลุ
แล้วมันมา
วิ่งทะลุไปเลยดีกว่า
มันมาข้างหลัง
เออแล้วเราวิ่งทะลุแล้วเราต้องแบบ
มันมาข้างหลังอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องฆ่าแหละพี่ว่าเราวิ่งทะลุไปมากดีกว่าก็ได้เนาะฆ่าหมดก็ลำบาก
ต้องยิงใหม่ด้วยอ่ะไอเหรียญเนี่ยไอเหรียญเนี่ย
อ่ะเหรียญนี้ต้องยิงใหม่เหรอ เออไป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 พี่ว่าเรารีบวิ่งดีกว่า
ได้ดีป่ะ
แล้วเดี๋ยว
ผมผมวิ่งเลนซ้ายแหละเพราะเลนขวามันรถไฟมาจากข้างหลังชนผมตายอ่ะเลนที่คุณเอกวิ่งอยู่อ่ะ
คือ เราต้องอยู่ชิด ทักทางแต่พวกนี้
เลนที่คุณเอกอยู่ระวังโดนรถไฟชนนะ
ได้
This is a nightmare.
โอ้
ผมไม่รับผิดชอบนะ
พี่อยู่ตรงกลางดีกว่า นี่แล้วก็วิ่งนี่ ล็อกหลบได้ล็อกหลบได้ skillful แล้วทำไมโต้งนำ โอ้ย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 ไม่ยอมโอ้โห
อ้าว คุณเอกวิ่งไปใส่รถไฟทำไมเอือ คือคุณเอกตาย <laughs> คุณเอกนั่นมันรถไฟ Oh my god คุณเอกครับรถไฟครับ
โอเคนะครับเราก็จะมาลุยกันอีกสักรอบคราวนี้น่าจะมาทางเราต้องอยู่ซ้ายไว้ดีกว่าเนาะอยู่ซ้ายไว้ดีกว่าไปไปไป่
ใช
ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอ้ย รถไฟเอาไปแดกสองรอบติดเลย
ผมเตรียมวิ่งเตรียมทีแล้ว
เราต้องมาซ้ายก่อน
วิ่งตามผมมารับรองปลอดภัย
นะเราจะเชื่อใจคุณโต้งนะครับวิ่งตาม
ถ้ามันจะตีคุณเอกก็กดเลขสามอ่ะกิ้งไปไม่ต้องให้มันมาตีเรา
โอเคครับโอเค
ไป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 
โอเค bye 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 bye
ลาก่อนครับ
ลาก่อย
โอ้จะกระโดดเกาะฉันเหรอไม่ที่แอมหรอกหนูไปแล้วเด้อ
ไหน รถไฟ
มาแล้วรถไฟ
มาฝั่งไหนฟ้า
เลนเลนนู้นนะไม่ใช่เลนเรา
โอ้ย รู้สึกเหมือนได้ victory
แล้วเราต้องสับเราต้องสับเราต้องสับเลนไหมอะ
ไม่รู้แล้วเราตามโต้ง รถไฟจอดแล้วล่ะมั้ง พี่ว่าขึ้นแล้วแหละไม่น่าโดนแล้วแหละโอ
จอดนะ โอ้้ย
โหย โอเค
ไป
มีอะไรแค่นั้นเนี่ยนะ โอ้ยขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้แม่สาวน้อยอยู่ไหน เสียงมาแต่ไกลเลยอ๋อ ยิงโต้งได้ไหม
โอ้
เราไม่ยอมโอ้แม่สาวน้อยเราต้องช่วย
ขึ้นละ
นี่ตัวหนึ่ง อ้าวแล้วแม่สาวน้อยทิ้งพี่ไปแล้วนี่
เดี๋ยวไม่ทิ้งผม cover อยู่
ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย
ผม cover อยู่ไม่ได้ทิ้ง
โอเคนะครับ โอเค cover อยู่นะตบด้วยด้ามปืนเลย โอเค อ่าแล้วเราก็มาถึงรถไฟช่วยๆกันผลัก
อ้าว อ้าว
It's locked,
อ๋อมันล็อกนะฮะ
but I could open it from the inside.
โอเค
I want to have a look around anyway.
อ๋อต้องขึ้นข้างบนเ
Boost me up on
อ่า
ห็นประตูข้าง
top.
แสดงว่าความหมายคือ
บนน่ะ
มันล็อกนะครับแต่เฮลีนาบอกว่าสามารถสามารถขึ้นไปเปิดให้ได้เราก็ต้อง
Just don't leave me behind.
push เฮลีนาไปแต่ที่แง่ขอไปเก็บ กระสุนก่อน
เฮลีน่าก็บอกมาดิ
โอเค อ่ะตรงนี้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 อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่ามา
โอ้ไม่ไป ไม่เอา
นะฮะ เราก็จะส่งผู้โชคดีไปนะครับ
ไปก็ได้
อ่าต้องขอบคุณนะครับ มีอะไรจะฝากไว้ก่อนไหมครับเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น
กินครับ
<laughs> พี่ไม่รู้แล้วพี่เข้า เปิดเร็วๆตอนนี้ยังไม่มีใครมานะฮะ
เฮ้ย อย่านะมึงมึงลุกกูเตะอ่ะ
โอเคเราก็จะรอคุณโต้งมาเปิดนะฮะ อ่าจะเอ
อย่า มองหน้ามองหน้า
๋ <laughs>
ฮะ คุณเอกเปิดประตู
เปิดได้เลยป่ะโอ้
อ่า
โอเคนะครับ
I got attacked as soon as I dropped in.
ขอบคุณแม่สาวน้อย
Keep your guard up.
ตายยังเนี่ย
ก็พยายามเอากาดขึ้นนะครับไม่รู้ว่าพวกนี้ตายจริงหรือไม่จริงนะครับโอ้โห โอ้โหแต่ข้างหน้านี่เสียงคนอยู่ป่ะคุณโต้งว่า ลุยต่อลุยต่อ
ไม่รู้ครับเสียงใครเสียงใครไม่รู้เราไม่สนเราไม่สนสนใครก็ช่างมัน
หนึ่ง สอง โอ้โห
จะมีตัวอะไรไหมอ่ะ
มีใครมาไหม ไม่เป็นไรเราวิ่งไปก่อน
ไอตัวนี้มันจะกัดผมไหมอ่ะ ไม่กัดนะ
ไม่ลุกนะพี่ไม่ลุกนะพี่พี่ลุกผมเตะอะ
นะ ฉีดยานะอย่ากัดนะ
ผมไปแล้วผมไม่สนแล้วเอาเร็วเร็วเร็วเอาเอาคุณโต้งพร้อม
ข้างหน้าไม่มีนะ
อืมเปิดแบบถ้าเป็นเราเราคงรีบเปิดมากกว่านี้ป่ะ
โอ้โหแล้วเตะเลยครับจริงๆ
แต่ที่บางห้องก็ไม่ยอมเตะ
เฮ้ยใครอ่ะยืนอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ละมั้งอือหืออือหือ
เฮ้ยมันอ้วก
โอ้ย ใครอ้วกใส่ใครอ้วกใส่ไม่สวยงามเลยพี่น้อง
เฮ้ย ไอตัวในสุด นี่แน่
มีของให้เก็บเปล่า พี่เอาตัวเหลือง สวยงาม
ดรอปอะไรไหมดรอป
ไม่รู้อ่ะวิ่งอา
โอ้
โอ้ยโอ้ย มันมีแบบทริกโก้แบบจะลุกก็ลุกเป็นพร้อมกันหรือว่ายังไงปะเนี่ยเราต้องมากินทิกแท็กกันนะครับ อาจารย์เปิดเลย อ่า
โอ้โห ประตูแค่นี้ต้องใช้สติ
คราวนี้เราจะไม่เชื่อใจอะไรแล้วเราจะก้มไปสวัสดีครับ <laughs> นอนจากข้างหน้าเออโอเคลุกลุกได้ลุกได้ <laughs> โอเคข้างนอกใช่แน่ๆ โอ้โหต้องลงตามมารยาทนี
อืม่
มาหนึ่งเราสองคนอันนี้ยืนทำอะไร นี
เจอกัน่ถีบหัวขาด
เก็บให้หมด
ไป
โอเค นะครับ
โอ้
เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ
ไม่มีระเบิดแล้วอ่ะอ๋อมีอยู่ลูกหนึ่ง
โอเค ขึ้นแล้ว นอนนอนของท่านอยู่อย่างนั้นนะครับอย่าลุกขึ้นมานะฮะมันไม่ดี
เหยียบแม่ง เหยียบแม่ง
ทำไมเป็นไรต้องเดินสะดุดทุกตัวใช่ไหม <laughs> มันได้ฟิลโอ้โอ้ยสะดุด กล่อง
อะไรอ่ะเอาระเบิดแบบแปะสวิตช์
โอ้ย โอเค
กอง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 
มีอะไรไหมมีอะไรไหมถังขยะไม่ได้
ไม่ถังขยะเลย เอาเตะผมอีก
<laughs>
ก็ทรมาน
อันนี้โอเคนะครับเรามาถึงตรงนี้ละ พร้อมก็กดเลยอย่ารอช้า
อุ้ย
เออ
ไม่เปิดดีกว่าเชื่อผม
เสียงไม่สวยงามอ่ะอ๋อ เราต้องมาช่วยป้าคนนี้นะครับช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยแล้วเธอก็ออกมา
โอ้ป้าทำไมป้าอ้วนจังล่ะป้าจะเปิด
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเปิดโอ้ยไม่น่าช่วยแม่งเลย
ผม ติด ติด
อะไรเนี่ยป้ากลับมากลับมาเฮ้ยอือหือ
ติด ระเบิด
ไปแล้วไม่ช่วยแล้ว ช่วยไม่ได้หรือว่าต้องเรา
แดกไฟซะหน
เราต้องไปทางนั้นเปล่าวะใช่ป่ะ
ู ใช่ฮะ
หรือเราต้องขึ้นรถ เดี๋ยวเราต้อง
ไปทางนั้นเอ้ยมาถุยน้ำลาย
ระวังพิษระวังพิษ ถุยน้ำลายสาธารณะ
อุ้ยร้อน โอ้ยร้อน
แม่ไม่วะหรอ วิ่งทะลุไปเลยดีกว่าป้าเปลืองกระสุนน่ะพี่ว่าต้อง โอ้โห
Sorry ครับไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โห ข้างหน้าก็ซอมบี้ข้างหลังก็เพื่อนทรยศเอ้ย โอ้โห
กดเลขสองคุณเอกเวลามันถุยน้ำลายอ่ะกดเลขสอง
โอ้โห เราก็ต้อง slow motion แล้วก็นอนอยู่กับพื้น
คุณเอกปาระเบิดคุณเอกปาระเบิด
เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนยังไง ลืมแล้ว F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  แล้วยิง
กด กด F กด F ครับกด F
ยิง ยิง เออ ระเบิด ใช้งานสิลูกจะตายแล้วเนี่ย เออ เออ
เฮ้ย
ทิกแท็กช่วยชีวิตหน่อยแล้วอ๋อสวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่มีดสิพี่น้อง เออ
อย่าถุย
อย่าถุยอย่าถุย
ห้ามถุย
ตัวข้างหลังอย่าถุย น้ำลายเป็นสิ่งสกปรก
อย่าถุย อย่าถุย
มีมารยาทกันหน่อย เออ โอ้พออีเจแท้ๆพออีเจแท้ๆ
อีป้า อุตส่าห์อุตส่าห์ช่วยอ่ะ
พออีเจแท้ๆเลยอ่ะ เฮ้ย ด้านหลังมาเหรอ โอ้ไม่เป็นไร เราไปดีกว่า
ไม่ไม่รู้อ่ะ
โอเคครับ คุณโต้งก็ไม่รอกันเลย เราต้องทำลายกอง
Good. You made it. You can reach the street
โอเค
ได้
level from there.
What are conditions like up there?
skill point skill point เอาไปซื้อข้างนอกฮะ ซื้อหน้า main menu
It's gotten pretty bad. Hell on Earth isn't much of a stretch.
อ่าเราก็มาถึงตรงนี้นะ แต่เราต้องออกจากสถานีไปนะฮะ แล้วเราก็ถามไปว่า condition เป็นไง ทางนู้นก็บอกว่าแย่มากนะฮะ เพื่อให้เราเข้ามาช่วย นี่ นี่ ใช้ลาวให้เป็นประโยชน์ แล้วนั่นไปเล่นอะไรกับเครื่อง โอเค
ผมเป็นนักมวยปั้ม
โอเคครับ
ที่จริงแดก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 
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูสถานีข้างบนนะครับ